สวัสดีทุกท่านนะครับอยู่ในเกม Stickman Party มุ่งสู่100 เกม โอเคนะครับ เดี๋ยวอธิบายนิดนึง ก็คือ ผมจะทำไหมครับ นะ เสร็จแล้ว ไฟล์มันก็ดันเสียเนาะ แต่ก็ขอโทษทุกคนนะครับที่ไม่ได้ลง Minecraft นะ ไม่ได้เจอกันนานครับ100 เกม นู่น100 วันอันนี้100 เกม โอเค เราไปเริ่มกันดีกว่า เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนทำอะไรวะเฮ้ยทำอะไรวะพายเรือไงโอ้ยผมก็พายเรือจะพายแซงจะสิเฮ้ยมันเป็นการแข่งขันมันต้องพายแซงเข้าใจไหมเออโอ้เฮ้ยเพื่อนยิงผีไหมไปยิงเว้ยจะไปยิงวะเนี่ยยิงให้แล้วเฮ้ยเพื่อนเร็วรีบหลบรีบหลบโอ้โอ้เฮ้ยผมโดนเมื่อกี้เฮ้ยเก่งฉันนายด้วยนั่นแหละโอ้วุ่นวายไปหมดแล้วยิงผีเฮ้ยจะเล่นผีไปแล้วโอ้ว้าวผีมาโดนผมอ้าวยิงฉันทำไมโอ้ว้าวเฮ้ยเพื่อนพายสิไม่ต้องมาคาบเว้ยพายแล้วไปไปไปพายไปว้าวว้าวแกเพิ่งกำใจไม่ทันแล้วเฮ้ยจะพาผีมานี่เฮ้ยผีหลอกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเจอผีว้าวนี่มันเกมชุดบาทชุดเข้าไปถ้าไปไกลจังวะเขาไปให้ชุด3 แต้มดิแกชนฉันว้าวแกด้วยอย่าชนว้าวดึงแต้มง่ายมากทำดีชูดไปดิชูดเอาลูกบาศมาเอามาแกแย่งลูกบาศฉันปู้มันเป็นการแข่งขันเราต้องชูดบาสให้เยอะที่สุดไปเอา2 แต้มเอาลูกบาศมาว้าวไม่ให้หรอกลูกบาศอ่ะเอามา เออ ชูทำไม เฮ้ยเขาชูดมันอยู่แล้ว เอาไปสีดำชุดไปดูแล้วมา เออ เดี๋ยวโมจะดัก เออ โอ้ จับลูกแบดเอาไปแล้วไปแล้วเออ เอาลูกแบดมาดิไม่ใช่ลูกแบดลูกฟุตบอล เออ อย่าแย่งกันดี เออ เอามาดิ เออ เออ ไปแล้ว เออ มาแย่งของผมไป วู้ อย่าแย่งกันดี มันต้องแย่งเพื่อการแข่งขัน เออ จะได้สักแต้มไหม สวยชูเข้าไปนั่นแหละ เออ เออลูกบาสมาไม่ใช่ลูกฟุตบอลพูดผิดอีกแล้ว เออ เอามาดิ เอ้ามาดิสิ เย้ผมได้ครับโอ้ด้วยยิงเข้า ลูกสุดท้ายอีก15 วิ เอามาดิเดี๋ยวชุด เดี๋ยวเตะเข้า ต้องเข้าแล้วเออ ไม่เข้า ทำไงดีไปแย่งเขาสิโอ้อย่ามาแย่ง เออชนะจนได้ เออ อีกแล้วเหรอเออ เอออย่าแย่งของผม เออ ก็ได้เออเออ เอามาดิ เอามาดิดิเอามาดิ เออเอามาดิสิเออ แย่งกันหมดนั่นแหละ เออเราต้องชนะไม่ เออเอาไปดิ เอาบอลมาปุ๊บเอาไปเข้า ว้าวเอาบอลมา ว้าวบอลไปนู่นแล้วเอาบอลมาเอาบอลมาเอาบอลมา โอ้ จะไปยังไง เฮ้ย มันได้1-1แล้ว จะแพ้ไม่ได้ เอาบอลมาเออ 2-1-0หมดเวลา ใช่ไหมเออ ได้เวลายิง ว้าวยิงทำไมวงผมวะ ว้าวสวยมีสีเหลืองมาเยอะ เอ้าโอ้ ยิงของตัวเองเอาไม่ให้เพื่อนยิงเนาะ เอาดิเออ แต่มา ยิงของคนอื่นไม่ต้องยิงของตัวเอง เออไม่โดน เอาไม่โดน สีเขียวใบ มีแต้มแล้ว ไป โอ้ หนาวจังวะโอ้ก็มันเป็นน้ำแข็งอ่ะ ไม่หนาวก็ว่าแล้ว เออ เฮ้ยเกือบตก ว่า เรือสีเขียว สีดำรักว่าสีดำสีดำเลย ไปรอบ ไป ไปไหน โอ้สีดำเกือบแพ้ครับแต่สีดำก็ชนะมาได้ แย่ ว้าว เออ มืดจังวะ ใช้ไฟฉายสิ โอเค แล้วมันเปิดตรงไหนอะ ใส่แบตยังอะใส่แล้ว กดตรงสีแดงอะมี power อยู่ โอ้ยเพื่อนแล้วโดนผีหลอกก็ ว้าวกดสิ ไม่ใช่ พายเรือ พายแล้ว เออพายแล้ว พายก็ไป เออไปก็ไป ไปอดให้เหรอ มันเป็นการแข่งขันอย่างที่บอกไป เย่ เบิ่ม นี่มันเห็ดใช่ไหม ใช่หรือว่างแหละ มีเห็ดทองด้วย ขายได้กี่บาทวะ20,000แพงไป10,000กำลังได้ มีขายไหมเห็ดทองอ่ะ อู้ มันไม่มีขายหรอก ใช่ใช่มันไม่มีขายเห็ดทองอ่ะ ยกเว้นเอาถีมาทา มันถึงจะเป็นสีทองได้ ใช่ใช่ แล้วทำไมมันงอกขึ้นมาได้ล่ะ มันเป็นแค่เกม มันเป็นแค่เกม ทำไมผมทุบไปโดนเลยวะ เองทุบไปโดนเองอะ แต่ทุบหัวเพื่อนอะ โอ้ เออเกมปั้นอีบัก อย่า โอ้ เยอะใส่ผม เออสีเหลืองไปแล้ว ไป เอา อ้า เฮ้ยสีเขียวชนะ เออ เฮ้ยผีหลอก หลอกผีผีหลอกโอ้ โอ้ เราต้องหนีผีไม่งั้นเราจะโดนหลอก โอ้ เราดียังไงอยู่ขอบผมสิ ไม่รอดอยู่ดีอ่ะ เออมันจะไล่ผมไปไล่สีเหลืองนู่น ไปหลอกสีเหลือง ตะแหลกไปหลอกสีเหลือง ใช่ไปหลอก สีเดิมสิ เฮ้ยนี่มันที่เดิม ว้าวผมตายคนแรก เออ ข้ามรอบ ว้าวนี่มันเก็บทองเก็บสิ เอาทองมาไม่ บ้านใครทองเยอะสุดมา บ้านสีเหลืองนี่เอง ขโมยทองไปเรื่อยๆว้าว เฮ้ยเชฟต้องเสียใจเพราะว่าแกมาเล่นอย่างนี้ได้ไงวะเขาให้เสิร์ฟลูกค้าเว้ย วู้ ก็ไปเสิร์ฟลูกค้า แล้วมาปาอะไรทำไม มาเป็นงานแข่งขันเนอะ เออใช่ลืมไปเลย ว้าว เราต้องปาใส่คนอื่นวู้ ปาสิ เออช่วยนั่นแหละ เออ ไปเอาไป เฮ้ยอีกทีมหนึ่งมันนำแล้ว ช่วยทีมหนึ่งมันนำแล้ว นำโด่งเลย นำต่อไป ตอนนี้สถานการณ์ดีเย่ครับ โอ้ โอ้ผมเกือบตายเด้ ผมจะตายแล้วไม่ ไม่นะเพื่อน จะตายโอ้ตายจนได้ ผมชนะ ว้าวโอ้เกิดมาก็ได้สีทองเลย เราต้องเก็บไข่มุกเยอะๆแต่ระวังมันระวังเพื่อน เอาระเบิดมาใส่บ้านตัวเองด้วย ใช่ระเบิดเนี่ยอันตรายที่สุดแล้ว ลดตั้ง100 แต้มเห็นหรือยังล่ะ แล้วสีเหลืองเป็นอะไร ไม่นะ ไม่ ไม่ เฮ้ยยังนำอยู่ อ้าวทำไมมันยังนำอยู่อ่ะใส่ระเบิดไปตั้ง2 ลูก ก็เก็บแต้มสิ
ทำบ้านลูกน้ำมูลนี่
แค่นี้เก็บแต้มอ่ะ ว้าวที่มันเขาวงกต เอ้าเจ้าผีผมโดนหลอกไม่ โอเค ขอบคุณที่รับชมครับ แค่นี้นะ ไปแล้ว เดี๋ยว คลิปหน้า coment ด้วย